แบนไปหมด
หายไปหมดแล้ว
ไม่มีพุงเลย
เห็นไหมพี่
ครับ
น้องแพนถามถึงเรื่องที่ว่าจะได้เข้าชิงในรางวัลที่เอ่อ
ค่ะ
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก Festival
ค่ะ ก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยค่ะจะเดินทางไปลาสเวกัสกันก็มีเป็นชื่อเข้าชิงของ New York Festival ค่ะของจากศรีอโยธยาค่ะ
มันเป็นรางวัลอะไรยังไงหลายคนอาจจะยังแบบเอ๊ะไม่ได้คุ้นมาก
เอ่อ Best Actress Performance ค่ะ
อ่า
ถ้าจำชื่อไม่ผิด <laughs> ก็ก็เอ่อนักแสดงนำหญิงเนี่ยค่ะจากจากซีรีส์ศรีอโยธยา ก็คงมีชื่อจริงๆคงคงมีการส่งเข้าไปในหลากหลายประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีชื่อที่เข้าชิงเป็นแบบเป็นนอมินีสกันเนี่ยเอ่อสี่ท่าน ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะผลจะเป็นอะไรยังไง แต่เราก็รู้สึกว่าโหแค่นี้เราก็เราก็ภูมิใจมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ที่ผลงานของของบ้านเราของเราเนี่ยมีโอกาสได้ออกไปให้เขาได้เห็นว่าอุ้ยชิ้นงานของของคนไทยเนี่ยก็เป็นชิ้นงานที่ที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ
น้องแพนเป็นคนไทยคนแรกด้วย
วินาที ด้วยใจ
โอ้จริงต้องบอกวินาทีที่หม่อมหม่อมบอกเลยหม่อมส่งมาบอกว่าดีใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งรูปมาเพื่อนบอกว่าดีใจเรื่องอะไรคะอะไรเงี้ยยังแบบตกใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเนี่ยมีชื่อเข้าชิง มีชื่อเข้าชิงที่นี่อะไรเงี้ยค่ะก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหแบบจริงๆมันเป็นเกียรติมากๆแค่มีชื่อเราก็รู้สึกเรารู้สึกดีใจมากๆแล้วสำหรับการทุ่มเทการทำงานแล้วมันเหมือนเป็นศรีอโยธยาเป็นเหมือนกันการกลับมาทำชิ้นงานของของเอ่อทางทีวีอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแพนก็เหมือนได้เริ่มทุกอย่างใหม่หมดแพนก็ดีใจที่สิ่งที่เราตั้งใจและเราทุ่มเทมันก็มีมี feedback ที่ดีกลับมา
เตรียมตัวกับการไปครั้งนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เตรียมตัวค่ะก็จริงๆเตรียมใจ <laughs> เตรียมใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกับพี่อนันดา
อ่า
ค่ะก็ไม่ไม่อยากคาดหวังว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คงเตรียมตัวเองในฐานะคนไทยอาจจะเป็นทั้งเครื่องแต่งกายต่างๆเนี้ยค่ะหม่อมก็ก็ดีไซน์มาว่าอยากให้ออกมาในในรูปแบบเป็นแบบไหน ซึ่งก็ต้องขอบคุณทรูด้วยที่ที่ให้โอกาสในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของแพนนะคะที่มีชื่อเข้าชิงในรางวัลระดับโลกระดับโลกขนาดนี้ค่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกเลยในบ้านเราก็ด้วยเหมือนกันจริงๆก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันมันเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องลองดูค่ะเราก็เนาะสำหรับการการเอ่อได้ลองทำอะไรใหม่ๆสักอย่างหนึ่งค่ะ
หายเหนื่อยไงบ้างคะแพนพอแบบได้เห็นชื่อเราเข้าชิง
โอ้จริงๆก็เรียกว่าเป็นเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานและทุกคนดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นอะไรที่แบบเราอยู่กันมาสองปีเกือบจะสองปีกว่าแล้วค่ะแล้วทุกคนก็คือแบบโหทุ่มเททุกอย่างทุกหน่วยทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นแพนรู้สึกว่ากว่าจะได้มาถึงขนาดนี้คือการทำงานเป็นทีมจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นพลังของทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ไม่คาดหวังแต่แอบหวังนิดๆไหม
ถ้าได้ก็ดี <laughs> ก็ก็รู้สึกว่าถ้าถ้ามีโอกาสแล้วกันเนาะถ้าจะเป็นของเราหรือว่าถ้าเขาจะเห็นว่าชิ้นงานหรือใน character ที่เราได้ถ่ายทอดไปเนี่ยมันมีอะไรที่ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะแพนก็ก็ดีใจแพนก็นิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกันแต่ว่าถ้าขณะนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆแล้วค่ะ
ความคืบหน้าของ
ตอนนี้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่แพน
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายรอถ่ายฉากใหญ่ๆ ซึ่งเป็นฉากรบอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนเสียกรุงครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็มีฉากสำคัญหลายๆฉากอะไรเงี้ยค่ะ ที่จะได้ชมกัน ก็แพนว่าน่าจะภายในปีนี้ค่ะ ได้ชมกันแน่นอน อาจจะเป็นช่วง หลังครึ่งปีไปค่ะ
ปีนี้ดูเหมือนว่าแพนกลับมากับงานละครเยอะขึ้น
สามเรื่องเลยค่ะแพนบอกโอ้โห นี่คือเหมือนได้กลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่เราได้ทำงานกันแบบสนุกสนานทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีศรีอโยธยา มีพยัคฆ์ร้ายสายสลับก็เป็นแบบ action comedy แล้วก็มี Voice ซึ่งเป็นของ True ซี เจ ก็เป็นแบบแนวฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เหมือนได้ทำอะไรที่มันแตกต่าง มันท้าทาย แล้วมันก็เหมือนกับ เอ่อให้เราได้พัฒนาในการทำงานของ ของตัวเรามากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ดีใจสำหรับทุกชิ้นงานที่มีโอกาสได้ลองค่ะ
ทำไม
ทำไมปีนี้ถึงลุยเยอะ
เออตัดสินใจรับงานเยอะมากหลายๆอันนะคะ
ค่ะ ก็อาจจะหมายเอ่ออาจจะเอ่อจังหวะกับบทละครที่อาจจะเหมาะกับเรา แล้วก็ทางช่องเองก็คงดูอะไรที่ที่แปลกใหม่มั้งคะแล้วก็เป็นชิ้นงานที่มันมันท้าทายมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแพนรู้สึกว่าเราก็อยากทำชิ้นงานที่มันมันมีคุณค่ามันมีคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนได้ได้เข้าใจในการแสดงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ทุกเรื่องคนละ character เลยแล้วก็แบบทุกเรื่องยากมากแล้วต้องทำการบ้านเยอะมากคือเหมือนต้องแบบ ต้องทุ่มทั้งแบบทุ่มทั้งตัวในการที่จะให้เวลากับทุกเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะถ่ายทอดออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ
สับสนบ้างไหมคะบทมันคนละอย่างกันอะไรเงี้ย
น้ำตาแทบร่วงเลยค่ะ <laughs> บางวันคือแบบว่าวันนี้ต้องจำเรื่องนี้อีกวันจำอีกเรื่องนึงแล้วทุกเรื่องคือบทบทเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะทำความเข้าใจตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยค่ะหรืออย่างแบบเป็นตำรวจก็ต้องแบบพยายามจะถามพี่หมีตลอดว่าไอ้เครื่องแบบแต่งยังไงเขาใส่ยังไงเขาต้องทำความเคารพแบบไหนเรื่องนี้เขาควรจะพูดยังไงคือคือให้ให้แบบเหมือนช่วยช่วย train เลยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงได้พี่หมีเป็นติวเตอร์
พี่หมีมาจัดเครื่องแบบให้เลยค่ะ <laughs> บอกว่าพี่หมีว่าอืมพี่นะออกจากงานแล้วแต่ว่าต้องมาใส่เครื่องแบบให้แพนนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตายแต่ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะแพนว่าเหมือนเราก็ได้ได้เข้าใจในในชีวิตของการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งแพนว่าเรื่องมันก็มันก็จริงมากๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
มาจัดเครื่องแบบให้แล้วมีแอบบ่นไหมคะรับงานเยอะเหลือเกิน
<laughs> ก็เขาก็ happy ในช่วงเวลานี้ค่ะพี่หมีก็ให้ช่วยดูแลแพนซี่ทำธุรกิจของที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยช่วยดูขับเคลื่อนแพนซี่ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่เหลือในตรงนี้เขาก็เข้าใจในในช่วงเวลาในการทำงานของเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เราก็ happy ที่ได้ได้ทำอะไรอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ค่ะเอาเหงื่อแตก
โอเค
ครับขอบคุณนะคะ
ค่ะ ถ่ายภาพนิ่งก่อนแป๊บนึง เพื่อแกะขาอุ้ย หนึ่งตัว